มิกเป่าก่อนเลย
อย่าพูดเยอะ เราเนี่ย เอาอย่างฮะ
จะปิดร้านแล้ว
ผมเป่าบ่อยเนี่ย พวกลูกผม ในข้าวสารในขนาดนี้
โอเคเอิร์ทมิกพร้อมนะครับ
ครับ
คนแรกนะดูจากท่าแล้วน่าจะเป็นเอิร์ธเริ่มก่อน
มิก
อ๋อมิกเนาะเอาโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วจับเวลา
ใช่ใช่
เฮ้ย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 
อันนา
มันง่ายอะไรขนาดนั้น เฮ้ยแตกเลยเหรอ เฮ้ย
อันนา เฮ้ย ทำไมเรียงทางงงจังวะ หนูเรียงให้มันอ่านเข้าหน้ากล้องด้วยหนู
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
แก้วที่3ของมิก
ตาคุณเอ๋อแล้ว
ต่อไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน โอเค
พี่เอิร์ธสู้สู้เอาพี่เอิร์ธสู้สู้พี่เอิร์ธสู้สู้
อันละ ต่อมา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  เก่งมากเก่งมาก เลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่
เหมือนกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่ไงก็ไม่รู้ เป่ามาตั้งนาน คือเอาจริงนะพี่ ทุกครั้งที่มันล้มอ่ะมันไม่ได้เพราะลูกโป่งพี่เดินชนมันทุกรอบเลย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องข้างล่างอันนึง ยอมให้ช่วยกันก็ได้ อันสุดท้ายทำให้ล้มให้หมด
อย่านะ
ทำให้ล้มให้หมด
เอาล่ะเอาล่ะ ถือว่าพอหอมปากหอมคอ
เอาจริงพี่ถ้าผมเป็นพี่นะผมเล่นเสร็จผมจะไม่พูดอะไรเลย กลับมานั่งเงียบๆ